กราบสวัสดีท่านบริหารครับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับต้อนรับเข้าสู่งานในวันนี้โดยบริษัท AXA ประกันภัย วันนี้เรามาโฟกัสประกันการเดินทางครับกับ Smart Traveller's Choice นะครับที่ชวนทุกคนมาเที่ยวมั่นใจซื้อง่ายแค่ปลายนิ้ว Ladies and gentlemen, please join me in welcoming the CEO of AXA Insurance, Mr. Guillaume Mirabeau. ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
And I hope that then it can have a great success. I'm pretty sure it's the best-in-class product on the market, and I want this to be known. Thank you very much.
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ A big round of applause. แน่นอนในลำดับถัดไปนะครับ คุณปวีณาเขมรังสรรค์ครับ หรือว่าคุณปลาขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตมาแนะนำนะคะ แผนประกันภัยการเดินทางของ AXA แบบใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า AXA Smart Travel Choice ของเรา ออกแบบแผนประกันภัยการเดินทางอันนี้เพื่อตอบโจทย์นักเดินทางนะคะ ในทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะช่วงถัดไปนะครับ คุณหทัยนันท์เกียรติเฟื่องฟูครับ หรือว่าคุณแพมขอเสียงปรบมือด้วย เตรียมกล้องให้พร้อม เตรียมเสียงกรี๊ดให้พร้อมด้วยนะฮะ แล้วไปพบกันเลยครับกับพี่คริสหอวังครับ เย้ สวัสดีพี่คริสครับ เย้ มาเลยครับ
สวัสดีค่ะ จริงๆคุณว่าการเดินทางมันเป็นเรื่องของการ recharge อะค่ะ
อืม
คือวิธี recharge ของใครหลาย ๆ คนก็คือไปท่องเที่ยวนั่นแหละ
จริง
ใช่ค่ะ จริงๆเรื่องการเดินทางเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าเราจะ
ใช่
plan ดีแค่ไหนอะมันก็จะเกิดเหตุการณ์เครื่องบิน
อ่า
delay ตั้งแต่สุวรรณภูมิ
<laughs> เดี๋ยว
ประสบการณ์ของคริสแบบเนี้ยทาง AXA เขาครอบคลุมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราจะจ่ายเรื่อง
เออ
หุ ย
Flight Delay นะคะแล้วก็ดูแล
เออ
อ๋อ
ให้นะคะคร่าวๆ
หุยดีมาก คำว่า accident
อุบิเหตุ
แล้วคริสอะไปที่สกีใหม่แล้วก็ลงไปให้สุด แต่ปรากฏว่าคริสล้มตีลังกาหลายครั้งมาก จนเข่าคริสบิดว่านานกว่าจะมีคนมารับอะไปโรงพยาบาลก็มีแต่คนแบบเจ็บทั้งนั้นเลย
อ๋อ ต้องไปโรงพยาบาลที่นู่นเลย
ใช่
ก็คือสำหรับถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยสกีเนี่ยเราจะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอยู่แล้ว
ใช่ใช่ไหมคะ
พอกลับมาประเทศไทย
มันเลิศค่ะ
กลับมาประเทศไทยเขาคุ้มครองอีกเหรอ
เราต้อง สมมติว่าถ้าบางกรณีบางคนต้องผ่าตัดรีบเข้าไปที่โรงพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ
เราบาดเจ็บแล้วเราอยู่ต่อไม่ได้ตาม plan เดิมกลับก่อน อันนี้ก็คุ้มครองใช่ไหมฮะ
ก็อันนี้จะเข้าเงื่อนไขเลยนะคะ ค่าโรงแรมที่จองไว้ล่วงหน้าค่ะ แอคซ่าจะดูแลให้หมดเลย นักช็อปนะคะ ถ้าโดนล้วงกระเป๋า มีรอยกรีดนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แอคซ่าคุ้มครองไปแจ้งความไว้ แล้วก็เอาใบแจ้งความเนี่ยมาเคลมกับทางแอคซ่าได้เลยค่ะ
นี่ไงครอบคลุมมาก
รีบ